สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
อ๋อไม่ใช่
มี ยู PERSES ครับ
PERSES เหรอ พวกเรา PERSES เหรอ แปลกมาก
ชินกับแบบนั้นเนี่ย
ขอเป็น PERSES วันหนึ่งได้ไหม
ได้เลย มียู
<laughs>
PERSES
เริ่มได้เลยนะครับ
อ่าอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
โปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างคะแต่ละคนได้ร่วมร้องเพลงอะไรกันบ้าง
ครับของผมของผมเพลงลั่นทมครับผม
ของผมเป็นเพลง Yours Ever ครับผม
อืม
แล้วของผมเป็นเพลงเอ่อไม่เป็นรองครับ
แต่ละคนตีความออกมาอะไรยังไงบ้าง
ครับผมก็สำหรับผมเนี่ยคือเพลงลั่นทมจริงๆมันแบบว่าออกแนวเศร้าๆหน่อยเนาะแล้วก็ตอนนี้เราฟังเราก็จะเห็นภาพบรรยากาศต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับผมตอนนี้ผมฟังแล้วก็อยากจะ reimagine ใหม่ให้มันเป็นเพลงที่ดูไม่เศร้าจนเกินไปแล้วก็มันฟังชิลๆสบายๆได้แต่ว่าอยากให้เพลงนี้อยู่เป็นเพื่อนคนเศร้ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนในของผมนะครับผมผมเอ่อเพลง Yours Ever เป็นเพลงของคนคลั่งรักครับผมในผมมาตีความเป็นแบบนั้น ผมก็เลยอยากเพิ่มความเซ็กซี่เข้าไปหน่อย ก็เลยเพิ่มกลิ่นความ อาร์ แอนด์ บี ความเซ็กซี่เข้าไปในนั้น เพื่อที่แบบว่าคนฟังแล้วจะได้รู้สึกแบบอ่ามีความละมุนขึ้นจั๊กจี้ขึ้นนิดนึงอะไร
จักรจี
ประมาณนั้นครับผม
อ่า
ครับเอ่อส่วนของผมผมช่วงนี้ผมอินเรื่องแบบ Sound Design และ Production เป็นเป็นส่วนใหญ่ครับแล้วแล้วก็ผมอยากแบบจินเหมือนเป็นการจินตนาการว่าถ้าสมมติว่าอัดผ่านอุปกรณ์ที่อยู่ในห้องคุณตา หรือแบบอุปกรณ์เก่าๆที่มันใช้มาเยอะแล้วแล้วคุณภาพมันลดมันมันเสียไปครับผมก็อยากลองแบบทำเวอร์ชันนั้นดูอะครับแล้วมันก็ออกมาอย่างที่ผมตั้งใจครับผม
อย่างตอนที่แบบ
การ ค่ะ
ยัง
การทำเพลง arrange อะไรอย่างเงี้ย reimagine อะไรต่างๆกับทำเพลงใหม่จริงๆอะไรมันยากง่ายกว่ากันในมุมของศิลปินการทำงานร่วมกัน
อืม อืมความยากง่ายผมว่าสิ่งที่ยากสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าด้วยความที่ต้นฉบับเขาทำไว้ดีมากๆแล้วแล้วก็เหมือนเขาคิดว่าคนดูน่าจะติดภาพเพลงนั้นๆไปแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็สิ่งที่ยากคือทำยังไงให้เป็นเวอร์ชันเราโดยที่ยังคงความแบบว่า
จริง
quality ของต้นฉบับไว้อยู่ด้วยอะไรเงี้ย
keep วิญญาณของต้นฉบับใช่ครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ยาก
ใช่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 
เห็นด้วยครับอันนี้
เออ
เป็นคำตอบที่คนเดียวตอบได้เลยหมดเลย
แล้วกับวง COCKTAIL มีอิทธิพลมี inspire อะไรกับพวกเราสามคนบ้างเพราะคนละแนวเลยเนาะเพลงที่เราร้องของเราอยู่แล้วอะ
COCKTAIL ถือว่าเป็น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 วงที่น่าจะพวกเราฟังกันตั้งแต่เด็กๆเลยอะครับผม
อืม
อะไรอย่างนั้นแล้วก็มันเป็น inspire ให้ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่พวกผมนะครับเป็นคนไทยทั้งประเทศอ่าแล้วก็แบบมัน represent ความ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  อารมณ์ทุกๆทุกๆอิริยาบถอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งผมเชื่อว่ามันทำให้หลายๆหลายๆอย่างมันออกมาทำให้ผมอยากทำเพลงของเขาอะไรเงี้ยในแบบของผมเองประมาณนั้นครับผม
ครับผมก็อย่างของผมเนี่ยผมแบบว่าผมเริ่มตีกลองเพลงแรกก็เพลง
ตอนที่
COCKTAIL อะไรเงี้ยครับเพลงคุกเข่าอะไรเงี้ยครับผมก็แล้วก็ได้เล่นวงครั้งแรกกับเพื่อนๆในมหามหาลัยเจอครั้งแรกก็เพลงคุกเข่าอีกก็รู้สึกว่าเออแบบเราเราฟังเพลง COCKTAIL มาตลอดแล้วก็เหมือนได้มีได้โตไปกับพี่ๆอะไรเงี้ยครับ
โอ้เอ่อของผม
คุณแม่ฟัง
มีเพลงหนึ่งนะครับผมจำคือมันผมจำชื่อเพลงไม่ได้เพราะชื่อมันยาวมากครับแต่มันแบบร้องแบบมานะนะถึงไหนกันนะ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 คือเพลงนั้นนะครับมันเขาเหมือนดีไซน์เครื่องดนตรีต่างๆ ให้มันแบบฟุ้งมากๆ ให้มันแบบสว่างมากๆครับแล้วเป็นครั้งแรกที่ผมแบบตอนเด็กอะครับเป็นครั้งแรกที่ฟังและสังเกตในเรื่องของ sound design ที่ที่มันช่วยนำพาอารมณ์ของคนฟังตามไปกับนักแบบสิ่งที่เขากำลังร้องอะฮะ
ตอนที่ถูกชวนมาร่วมโปรเจกต์นี้คือ say yes เลยไหมคะตอนแรก
โอ๊ย เอาเลยครับ <laughs> เพราะว่าแบบส่วนตัวชอบรู้สึกว่าด้วยความที่เราเป็นแบบว่าเป็น
จริง
frontman ทั้งสามคนอะไรเงี้ยพอมันมีงานเบื้องหลังเข้ามาแล้วก็เหมือนได้มีร่วมร่วมงานกับทาง Apple กับพี่ COCKTAIL อีกก็ตอบตกลงทันทีเลย
มองเรื่องของการทำเพลงเก่าอะยุคหลังเห็นวงการ T-Pop เอาเพลงเก่าๆยุค เก้าสิบ สองพัน มาทำบ่อยมองว่ามันเป็นเทรนด์หรือว่ามันมีความน่าสนใจอะไรยังไงกับวงการไหมคะกับการ
อืม
cover เพลงเก่าๆเห็นหลายวงแล้วเนาะ
ผมผมว่าเพลงเก่าๆเวลาทั้งตัวเนื้อหรือว่าทั้งตัวดนตรีเขาจะมีเสน่ห์ในช่วงเวลาของเขาอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าในเนื้อเพลงหรืออย่างเช่นวงผมเนี่ยเพลงหัวไหล่ตูดเนี่ยก็คือ <laughs> ที่เอามาเนี่ยมันก็แบบเป็นช่วงสองพันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแบบก็รู้สึกว่ามันมีมันมีลูกเล่นอะไรต่างๆไม่ต้องมันไม่จำเป็นต้องเป็นเพลงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะภาษามันสวยอ่ะ
อืมอืม
อ่ะภาษาสวย
ภาษาสวยอ่ะ
อืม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 
ภาษาสวย
ใช่ครับผม
แล้วความเป็นคนรุ่นใหม่ของพวกเรามันมีปัญหาอะไรบ้างไหมที่ทำให้เกี่ยวกับแบบ
เอ้ยคนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่
ว่าการถ่ายทอด
<laughs> คนรุ่นใหม่ ตายแล้ว
ผมก็เริ่มแก่แล้วนะพี่
เฮ้ยโอ๊ยไอ้นิว
Nah, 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 nah. No, bro, no, no, bros.
ขอให้หันมาทางขวา
No no no
No, bros.
ก่อน
โอเค
No, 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 no.
ยังเป็นคนรุ่นใหม่อยู่
โอเคครับทำไมนะครับคนรุ่นใหม่ทำไมนะครับ
กระทบอะไรไหมก็แบบว่าที่นั่นลืมเลยที่แบบว่าจะแบบเออต้องเรียนรู้อะไรเก่าๆที่จะถ่ายทอดเพราะเรา
อ่ะพี่จังว่าไงพี่ <laughs> โยนเลย
ขออีกรอบนะครับคนรุ่นใหม่เลยนะครับ
เราเป็นคนรุ่นใหม่มันแบบว่ามีปัญหาอะไรไหมที่แบบว่า
เอาเพลงเก่าเรามา
เออถ่ายทอด
อ๋อผมว่าไม่มีนะครับผมรู้สึกว่าด้วยความที่คนรุ่นไม่ใช่คนรุ่นเก่าหรอกว่าคนคนที่เขาสร้างผลงานสมัยก่อนเนี่ยเขา
ถ่ายทอด
มีภาษาที่สละสะสวยอยู่แล้วอะเราแค่นำเสนอมันออกมาในรูปแบบเรา
อืม
ซึ่งผมคิดว่าแต่ละคนก็มีสไตล์เป็นของตัวเองที่สามารถ merge กันออกมาได้ง่ายเลยครับ
แล้วกลัวความคาดหวัง
กลัว
กลัวกลัวเหมือนกัน
<laughs> กลัวเหมือนกัน
แต่พยายามไม่คาดหวัง เพราะว่าเพราะว่าเรารู้สึกว่าสำหรับโปรเจกต์นี้ใช่ไหมฮะเพราะว่าเรารู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าพี่โอมอ่ะกับกับพี่ๆวง
ใช่
COCKTAIL อ่ะเขาทำออกมาได้ดีมากๆอยู่แล้ว
อืม
เนาะ
อืมอืมอืม
เรารู้สึกว่าเขาทำออกมาได้แบบ perfect มากๆอยู่แล้วอะครับเราแค่เอามาลองทำให้มันเป็นในแบบฉบับของเราเองพวกของพวกเราเองใช่ครับก็เลยก็เลยคาดหวังแต่ไม่คาดหวังอ่าพูดงี้ดีกว่าใช่ครับประมาณนั้น
งาม
อ่ะมีโอกาสได้ฟังของเพื่อนๆอะไรอย่างนี้กันครบทุกคนหรือยังเอ่ย
ฟังกันหมดแล้วเนาะฟัง
ฟังแล้วครับฟังเมื่อเช้าครับเพิ่งปล่อยเมื่อเช้าแล้วผมก็ไล่ฟังหมดเลยครับ
อืมอืมอืมเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ผมว่าแต่ละคนก็สไตล์ชัดเจนมากๆเลยเนาะ
มีสไตล์เป็นของตัวเองครับแต่ละคนใช่ครับ
ครับ
สุดๆเลยครับผม
แต่ปกติได้มีโอกาสอย่างเมื่อกี้ที่บนเวทีคือเขาแชร์ไอเดียกันเรื่องเบื้องหลังกันค่อนข้างแบบว่า detail มากเลยเนาะปกติได้มีโอกาสคุย detail การทำงานเบื้องหลังกันขนาดนี้บ้างไหมคะ
ผมว่าไม่ก็จริงๆเราก็ไม่ได้คุยเหมือนต่างคนต่างแยกไปทำกันเองใช่ป่ะครับแล้วก็ค่อยมาแบบเวลามีเวิร์กช็อปหรือแบบการรวมตัวกับ
ใช่
AppleMusic อะครับก็ค่อยมาแชร์แชร์กันว่าแบบเฮ้ยผ่านอันนี้มาแล้วมันแบบมันไม่ได้หรือมันได้หรือแบบมันก็ค่อยแชร์ตอนมารวมตัว
ใช่ครับ
จริงๆผมเชื่อว่าน่าจะทุกคนน่าจะได้ฟังพร้อมกันเมื่อเช้านี้เลย
กันแบบเนี้ย
อืม
ใช่
ใช่ปะ
ใช่พี่
ใช่ใช่ครับ
ใช่เมื่อเช้า
ใช่ครับ
ให้ฝากหน่อยแล้วฝากหน่อยพวกเราทั้งสามคนแล้วยังมีแบบศิลปินคนอื่นๆอีกเนาะกับเพลงกับโปรเจกต์นี้
พี่จัง
มีอยู่เลยฮะ
พี่จังเลยแล้วกัน
เย็บ
<laughs>
<laughs> พี่ใหญ่สุดเลยพี่ใหญ่สุดฝากหน่อย
ครับผมก็สำหรับโปรเจกต์ Ours Ever นะครับผมที่มา Tribute to COCKTAIL นะครับ ก็จริงๆอ่ะนอกจากพวกเราแล้วก็ยังมีพี่ๆศิลปินคนอื่น แล้วก็มีน้องๆศิลปินคนอื่นด้วยนะครับผมที่ Reimage Reimage เพลงของพี่ๆ COCKTAIL นะครับผมก็รับรองได้ว่าใครได้ฟังก็จะแบบว่าเข้าไปอยู่ในโลกของดนตรีที่พวกเราตั้งใจอย่างแน่นอนครับผมก็ฝากอัลบั้มนี้ด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากคนรุ่นใหม่
ฝากคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับ
ฝากคนรุ่นใหม่ด้วย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับได้ครับ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.